วาเลนไทน์ครับ เตรียมดอกไม้ไปเซอร์ไพรส์ซ้อเวครับ วันนี้ใส่ชุดสีชมพูแล้วก็เตรียมดอกไม้สีชมพู ตั้งใจเอาไปเซอร์ไพรส์พ่อเวในวันวาเลนไทน์ครับ เพราะว่าสีชมพูคือสีโปรดของพ่อเวเลยครับ จะเซอร์ไพรส์ซ้อเวไม่รู้ว่า เขาน่าจะชอบแหละเพราะเขาชอบดอกไม้สีชมพู เอ้า แล้วเจ้าของดอกไม้อยู่ไหน กว่าจะเสร็จงานเล่นเอาดึกเลยครับ กลับมาถึงบ้านตั้งใจจะเซอร์ไพรส์พ่อเวนะครับ แต่สรุปว่าโดนเซอร์ไพรส์ก่อน เพราะว่ามีดอกไม้ช่อสีแดงวางอยู่บนโต๊ะพร้อมกับปี้น้อยหนึ่งปี้นะครับ รักนะคะ กลับบ้านมาแล้วเขาหาเขาไม่เจอเปิดเปิดดูในทีวีได้เลย ว่าแล้วถามหาตากล้องทั้งวัน วันนี้ไม่มีใครว่างสักคนเลย ที่แท้พ่อเวเอามาถ่ายคลิปเซอร์ไพรส์นี่เอง และนี่คือภาพเบื้องหลังตอนที่พ่อเวเตรียมเขียนปี้น้อยสำหรับการเซอร์ไพรส์ในวันนี้
Happy Valentine Day นะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่สิบเอ็ดแล้วนะคะ ที่เราใช้ชีวิตร่วมกันมา อืม เขาก็อยากจะขอบคุณความรักที่ตัวเองมอบให้เขานะ ไม่ว่าจะ
ดูทีวีไปแล้วก็ยิ้มไปด้วยนะครับ เราอยู่ด้วยกันทุกวันครับ บอกรักกันทุกวันด้วย แต่นานๆพ่อเวจะพูดขอบคุณแบบนี้ครับ แต่ถึงพ่อเวไม่พูดแล้วก็ไม่อัดคลิป ตอนนี้ก็รักจนไม่รู้ว่าจะรักยังไงล่ะครับ
เขาอยากให้ตัวเองเดินมาที่สวนนะ เขากับลูกรอตัวเองที่สวนนะ มีอะไรเซอร์ไพรส์เล็กๆด้วย
สบายอีกแล้ว
เจอกันที่สวนนะคะ
แบบใดดิ
หรือยามที่เธอนั้นสุขใจยามป่วยไข้หรือสุขกายสบายดี
หลังจากดูคลิปเสร็จเรียบร้อยพ่อเวบอกว่าให้เดินไปที่สวนหลังบ้านนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรรอเราอยู่
Happy Valentine Day ครับป๊าป๊า
อะไรอ่ะ สรุปมาแอบตั้งโต๊ะรอป๊าป๊าในสวนนี้เองขอบคุณครับลูกโอ
ป๊าป๊ามี แม่มีของขวัญ้ด้ว
น่ารักจัง
ย
อันนี้ของพ่อเอง
ขอบคุณค่ะ
รักนะคะ
รักเช่นกันค่ะ วันนี้
เดี๋ยว <laughs> หนูก็เซอร์ไพรส์ป๊าป๊าด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
รักหนูที่สุดในโลกเลย
หนูก็รักป๊าป๊าครับ
อื
วันแห่งความรัก
ม
วันนี้เรามาทานข้าวนอกบ้านกัน ดินเนอร์นอกบ้าน
จัดตั้งแต่ตอนไหนนี่
ตอนลูกเลิกเรียนมาก็จะพร้อมลูกเลย นะครับ
แล้วเพิ่งรู้นะครับว่าพ่อเวกับคำแพงช่วยกันจัดโต๊ะจัดสถานที่กันสองคน คำแพงก็ช่วยพ่อเวอย่างเต็มที่นะครับ สาเหตุที่เราต้องจัดวาเลนไทน์ในวันนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้พ่อเวกับคำแพงต้องเดินทางไปทำธุระที่มหาสารคาม ห้าวันเลยนะครับ และห้าวันนี้ป๊าป๊าต้องอยู่บ้านคนเดียว ความเป็นพ่อเวนะครับ ทุกอย่างต้องเป็นสีชมพู แต่วันนี้พ่อเวไม่ได้ทำกับข้าวเองนะครับ สั่งพิซซ่าเมนูที่ป๊าป๊าชอบมาก แล้วก็ทานได้เยอะที่สุด แล้วก็เตรียมเค้กสีชมพูน่ารักไว้รอด้วย
ล้อเครื่องบินมันเหมือนล้อรถไหมครับ
อืม
ฮะ
เหมือน
แต่ไม่ว่าสถานการณ์ใด คำแพงก็ถามเรื่องเครื่องบินได้เสมอ เพราะว่าคำแพงชอบเครื่องบินมากๆครับ
ครับ
อ๋อเราวันนี้เราทานพิซซ่ากันเหรอครับ
ใช่
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่า
ป๊าป๊าชอบใช่ไหมครับ เรามีเค้กด้วยนะเค้กวันแห่งความรัก
อ่าน่ารั กหนูเป่าเค้กได้ไหมครับ เพราะหนูเป็นความรักของป๊าป๊ากับพ่อเว
ได้
นี่วันแห่งความรักอันนี้ก็ให้หนูด้วยนะครับ
อืม วันนี้ให้คำแพงเป็นคนเป่าเค้กนะครับ เพราะว่าคำแพงคือตัวแทนความรักของเราทั้งสองคน
หอมจังเลย
พิซซ่าหน้าอะไรครับลูก
เอาไปไปสิ
เดี๋ยวพ่อทำให้หนูก็ได้ครับ วันนี้พ่อวันนี้พ่อเวจะตามใจทุกคนเลย
ตามใจตามใจ
โอเคครับ ทานแล้วนะครับ
สปาเกตตี้ด้วยนะคะ
อืมเย็นมาก
เย็น
เพราะว่าเรารอป๊าป๊าตั้งแต่บ่ายสามใช่ไหมลูก
อร่อยเหมือนเดิมเลยครับ แต่พิซซ่าแอบเย็นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าพ่อเวกับคำแพงเตรียมเซอร์ไพรส์ตั้งแต่บ่ายสาม แต่ว่ากว่าป๊าป๊าจะทำงานเสร็จก็เกือบสองทุ่ม แต่ก็อร่อยอยู่ดีครับ
ป๊าป๊าหนูอยากทำบัวลอยครับ
ทำไมอยากทำบัวลอยล่ะครับ
เออ
อยากกินบัวลอยเหรอครับ
ทำไมอะครับ อยากกินบัวลอยเหรอครับ
บัวลอยไส้อะไรดีครับ
ทำพรุ่งนี้ได้ไหมลูกวันนี้มันดึกแล้ว
ได้ครับ
พรุ่งนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำบัวลอยกันนะครับ อ๋อ แล้วคำแพงก็เดินมาอ้อนป๊าป๊านะครับว่า
สีอะไรบ้างอะลูก
อยากทานบัวลอย พรุ่งนี้หลังเลิกเรียนน่าจะได้ทำบัวลอยกันทั้งบ้านเลยครับ
หนูป้อนช็อกโกแลตป๊าป๊าหน่อยหนูตั้งใจให้ป๊าป๊านะวันนี้วันแห่งความรักใช่ไหมครับ
หนูรู้หรือเปล่าว่าช็อกโกแลตเนี้ยตอนเด็กๆหนูชอบมากเลยนะลูก ตอนนี้หนูยังชอบอยู่ไหมครับ
นิดนึง
นิดเดียวเองเหรอ งั้นเราคนละก้อนดีไหมครับ ส่วนช็อกโกแลตคือของขวัญที่คำแพงมอบให้พ่อทั้งสองคนในวันแห่งความรักนะครับ
อร่อยมากไหมครับ
อร่อยมาก
คำแพงชอบช็อกโกแลตหรือเปล่า ให้ดูที่ปากนะครับ เต็มไปด้วยช็อกโกแลตเปื้อนตลอดเลย
มีเค้กด้วยเค้กดอกกุหลาบเลยนะมีเค้กเราอยากชิมไหมครับ
อืม
แซ่บเลยหอม
ป๊าป๊าทายซิว่าหนูชอบดอกอะไร
หนูเหรอครับซากุระครับ
นอนไหมครับ ไปเคี้ยว
ดอกรัก
อ่าอ๋อใช่ เป็นปาร์ตี้วันวาเลนไทน์เล็กๆที่มีความสุขมากครับ แต่คลิปหน้าน่าจะเป็นคลิปบัวลอยของคำแพงนะครับ ขอตัวทานข้าวกันก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจและทุกการติดตามนะครับ และก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในเดือนแห่งความรักครับ
อ่ะของพ่อเวทติดบ้างหน่อย ไม่มันติดไหมลูก